กำลังจะโชว์เลย
Fuck.
One T best going A.
เอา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 
ช็อตว่ะไอ้เหี้ย นี่เขายิงกันอย่างนี้คุย
มีอีกอีกมีอีกนะ
One shot.
แวน
เอาดิเอากูดี
สวย
เออ
เอากู ดี
Last low H P.
เอ็ดไปเลย
Very, very low.
ปล่อยให้นะ B short
Short, short, short.
ไม่ก็ underpass อะ
เอ็ดว่า
Nice one, bro.
เออ
Eco eco
เนี่ยโคกูเนี่ยยิงหัวแม่ ง
Move it, son.
กดจริงเว้ย เดี๋ยวไปดูผลงานแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมองนะทุกวินาทีที่น้ายิงเลยใช่ปะ
จับภาพไว้ เออนั่นแหละมองมองเข้าไปในตา <laughs> เออ
คุณรู้สึกยังไงครับที่ซื้อ Desert มารอบนี้ครับ
อืมมันมั่นใจขึ้นเยอะ
มั่นใจ เราจะมาดูนะฮะจะได้สักตัว B short มาแล้วนะ
Connector connector
ลบเก้าสิบ
ไปเบียร์
ไม่ไม่ไม่พี่
เฮ้ย what the fuck
เฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
Short ซี ที ตัว
Come on, screen.
จังเกิลกระโดดมาข้างหน้า
ซี ที
โอ้
โอ้ยเดียว
What?
nice try
Three A, three A.
เออว่ะ เอตั้งสามตัว
Oh fuck.
ตัวแม่นอยู่ข้างในเลยออกหน่อยออกหน่อยซ้ายซ้าย
One side.
ควยมีนัดเดียว
สิบสองนัด
มันมาแล้วนะ ซี ที นะ
อ้าว
ก็มันเป็นถ้าอย่างนี้ มันควรจะจบในหนึ่งนัดน่ะ เธอโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องเก็บมันขึ้นมานะ
Feeling used, but I'm
ดูอีโค
still missing you, and I can't see the
เกือบ ไม่ทัน
Shut the fuck up, you cunt!
ช็อตหน้าแม่ง
โอ้ยมันเข้าอีแล้ว
Surprise, motherfucker.
ซ้ายมานะ jungle ตอน
กระตุกกระตุก
มึงตายดีได้ยังไง
เอาบอมเข้าบีเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ เอา
วางแล้ว
ไอ้ลองออฟ
วางเอาตังค์นะไม่ไม่น่าจะได้วะไม่น่าจะชนะ
ทันมันมาไม่ทัน
ยิงเลยยิงเลยเอาไปยิงเลย
เฮ้ย
เอาแล้วแหละสิบห้านัด
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกเบรก
เบรกไม่อยู่น่ะ
เบรกไม่อยู่
ออฟอยู่นู่นออฟอยู่
มาแล้วเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ อ้าว
แม่นางสุดยอด
แม่นางก็ยังโหดอ่ะ
แม่นางจอมแบกอ่ะตานี้
อะไรวะ ไม่เข้าใจตัวเอง
ตกใจหรือเปล่ามันหลอนหรือมันอะไร
ไปไหม
ดีว่ะ
บีบี
เดี๋ยวกูไป
Are you ready?
บอมบอมอยู่บีบอมอยู่บี
บอม drop แล้ว สวย
เฮ้ยปอไม่มีปืนปอไม่มีปืนเอาปืนให้ปอหน่อย
อยู่ดี เอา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 ไปเลยเราให้หมดเลยเอาระเบิดไหมเอาเราให้เราให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยดอกไว้หน่อย
ซื้อเองดิ
ซื้อเองดีเป็นภาระผู้หญิงแล้วมึง
เสียงน้องเขาคือโพดคักโพดเนี่ยโอ้ย
อะไรนะฟังออกนะ
ปวดข้างปวดเนี่ย คือเจ็บปวด
นะพูดภาษาบ้านนะฟังออกนะ
เอาไปคนบ้านไหนเนี่ย
เกิดกรุงเทพคนแถวบ้านเขาพูดเยอะแยะ
อ๋อ
อืมฟังมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
พี่เป็นคนกรุงเทพนี่
กรุงเทพนี่
น้องคนไหนนี่ พี่บ้านพี่อยู่กลางเดอะมอลล์บางกะปิ
เคยมีคนถาม เคยมีคนถามว่า
ปล่อยแล้วปล่อยคนเดียว
หืม ฮ่า
เอา
ถามเนี่ยมันยากตรงไหน
โอ้โหออฟ ออฟตรงที่บอมตกอ่ะมาแล้ว
ว้า ได้ก่อนเว้ยตัวสุดท้าย
มีปืนไหมเนี่ย
มีออฟมีออฟมีออฟ
เห็นไหนคอมหัก
บีตัดบี
ลงมาลงมา
มันอีโคมั้งเนี่ย เหี้ยโคกระบอกใหญ่เลย
โอ้โห อีโค เอ เค เต็มเต็ม ใครพูดเนี่ย
เปล่านะ
สุดทางเดินมีตัวหนึ่งอ่ะเห็นแขนอ่ะ
โอเค
สุดทางเดินของบีลองนะ ที่น้าเดินผ่านมา
มันลงมาเอแล้ว
นับวันนะแม่งยิ่งโรคจิตขึ้นเรื่อยๆวางเอง
ๆไปยัง
เอานะไม่มีตัวบอมมันหรอก
Welcome to my
Welcome to my house, baby, take control now.
กูแนะนำดีเซิร์ตคนละนัดพอ นั่นแหละกูจับจอมึงอยู่
เอาเลยเว้ยจับจอจับจอ
โอ้ยระเบิดดรอปด้วย หลบเลยหลบเลย
มาเช็คแน่นอน
ไปไป
ไปเก็บบอมไปแล้ว
ไปดี
ไปดิ
ไปดี นั่นไงนั่นไง
ทีมเลยดีวะ
เชื่อมันเล่นช้าไปมึงจะแก้ไม่บอมมันเนี่ย
มึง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 
ตาย มันเปลี่ยนปืน
เหี้ยตัวนึงตายตาย ดีเหมือนเดิมไหมวิ่งไง
ไปไป
สโมก
Let's go, let's go.
เดี๋ยวผมส่งซีทีให้
ในมีในมี
ลงสโมกไปแล้วลงสโมก
ตายแล้ว เอามึงอยู่ในไหน
Hello, it's me.
เข้าไปในสโมกเหรอเมื่อกี้
กูไง
เข้าไปทำไมเพื่อน
กูวิ่งผ่านไม่ได้เข้าไป
แล้วก็ฟึนเลยใช่ไหม ไปเลย
กูให้มึงเฝ้าเลยกูหาวิ่งไล่ช็อตคน
Throwing smoke. Flashbang. Incendiary out. Smoke. Yeah, we give them a spanking.
เอาเดี๋ยว
ไม่ไม่เอาเทคนายดีกว่า
เอา เสียงมึงโยนปืนลงน้ำเลยนะเพื่อนไอ้สัตว์
มึงก็โยนเทคนายให้กูดิ
แม่งสนั่นหวั่นไหวไอ้เหี้ยเอาโยนอีกสิ ไม่ลงเหรอเพื่อน
โยนปืนลงน้ำเมื่อกี้
ว้าว เท่
สูทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ถึงไอ้กูโยนให้
เอ้าโคปอหายอยู่ที่ใครเนี่ย
มันอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หมดแล้วปอ
อยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่ boiler boiler ที่อีกตัวไม่รู้
ใน site อ่ะ
ออฟเหรอ ยอฟไหม
ใจวะ Op ใน site อ่ะถ้าถ้ามี Op อ่ะ
เอาพาร์ทข้างบน
แต่ Op
ข้างบน
เฮ้ยสวยเอา
หมดแล้ว
อืมเดี๋ยวเราให้
ตายใช่ไหมตรงเนี้ย
อืมอืมมันไม่กระเด็นเหรอออฟมึงทำด้วยอะไรเนี่ยไวเบเดียมเหรอ
Is this real right?
โอ้มันแตกบนนั้นวะ
เป็น AWPer ที่ฉลาดที่สุดที่ผมเคยเจอมา
กล้ามาหรอกแกวกกลัวกู
ตรงไหนตรงนี้
อะไรครับ
ยิงจากไหน
เฮ้ย
บอมบี้
โอ้ยกำลัง
ไอ้เหี้ย
บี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 
โอ้ช็อตได้ด้วย
เอาพาร์ท
ยังไม่เห็นบอมปะ
โอ้
ได้หรอ เวลาขวา
ดูโยนออกขึ้นเลย